Toyota Vios นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้เป็นสีแดง สีแดงออกเปลือกมังคุดนะ ใครที่ชอบสีประมาณนี้นะคะ ให้รีบมาจับให้รีบมาจอง วันนี้นะเนเน่หารถราคาประหยัดที่ไม่เกิน สามแสน บาทมาให้ลูกค้านะคะ วันนี้ใครกำลังมองหาอยู่มาให้ไวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Vios สีแดงเปลือกมังคุดแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีแดงเลือดหมูก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเรียกเลยนะคะ คันนี้นะเนเน่ให้ดูนี่ความสวยของหน้ารถก่อนเลยค่ะ ตาไฟใสๆสวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีของตัวรถนะ นี่เลยค่ะ ให้ดูความสวยความงามแบบรอบคันเลยนะ แล้วมาดูที่ด้านข้างคันนี้กันค่ะลูกค้า คันนี้นะจะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะ จาก Toyota เลย ส่วนยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านข้าง คันนี้มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้แล้วนะ และสำหรับลูกค้าที่อเอ่อจองออนไลน์ก่อนนะคะ <laughs> จองออนไลน์ก่อนนะ วันนี้เปิดโปรจองแค่ห้าร้อยนะ เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยค่ะ รอบคัน ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เปิดให้ดูด้านในแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะ ขับง่ายขับสบายนะคะ เบาะก็ได้เป็นเบาะหนังนะเนเน่บอกเลยว่าคันนี้สวยมากดีๆ ราคาดีนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าราคาดีประมาณไหนเนี่ย เดี๋ยวมาชมราคากันนะคะ ให้ดูรอบรถก่อน ด้านหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ถึง สอง จุดนะ ด้านหลังนะ เซ็นเซอร์ สอง จุดสำหรับคนที่ขับรถไม่แข็งนะ สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ รวมถึงไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วย ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ รถประหยัดน้ำมันไม่พอค่ะ ราคาประหยัดมากๆ ก่อนอื่นค่ะ ดูด้านในส่วนในส่วนของนี้เลย คนขับนะคะ คันนี้นะบอกมีการใช้งานมาเดี๋ยวเนเน่ดูแลให้นะคะ สปาให้ไม่ได้ไปสภาพนี้แน่นอน คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหน้าให้ดูกันสักนิดนึง โอ้โห ย่ออีกแล้วทุกคน ลูกค้านะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้ออกไปนะคะ เนเน่แบบ ไปออกกำลังกายมานะคะ เส้นยึดเส้นยึดนะคะ ช่วงนี้ย่อไม่ได้ โอ๊ยตากล้อง อ่ะ เปิดห้องเครื่องให้ดูกันนิดนึงค่ะ คันนี้นะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ แบตเตอรี่เดี๋ยวดูแลให้นะคะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆทุกอย่างเดิมๆค่ะ รอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่เนี่ย เมื่อกี้แอบเหลือบเห็นนะคะ ฝากระโปรงนะยังมีรอยปั๊ม Toyota อยู่เลยนะคะ ตรงนี้นะ ใครที่สนใจคันนี้วันนี้นะคะ จอง ห้าร้อย บาทเอาไปเลยค่ะ วันรับรถรับทองและน้ำมันเต็มถังไปด้วย คันนี้นะเนเน่เปิดราคาขายให้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าราคาไม่เกิน สามแสน ใครอยากออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ หรือว่าเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ อยู่ในเรทประมาณนี้ ผ่อนเองได้สบายๆ ไม่ต้องใช้คนค้ำออกคนเดียวได้นะคะ มาเลยวันนี้รีบมาหาเนเน่เลยนะจ๊ะ อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ หรือว่าจะมาที่หน้าร้านแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโล คันนี้ได้โปรโมชั่นรับทองกลับบ้านนะคะ ถ้าไม่แจ้งอดนะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ